ขอต้อนรับสู่ Better Story Podcast สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับอิงนะคะ ในช่วง BrowseBook อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวหนังสือนะคะ แต่ว่าจะมารีวิวงานหนังสือนั่นเองค่ะ ก็ช่วงนี้เขากำลังมีงานเป็นงานหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Big Bad Wolf Book Sale นั่นเองนะคะ ก็จัดที่ Impact Forum เนาะตามภาษาคนบ้าหนังสืออย่างเรานะคะ ก็ไปเดินมาแล้วตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ข้อดีของงานนี้ก็คือว่าเขาจะจัด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าอยากไปดึกๆดื่นๆแค่ไหนก็ไปได้ แล้วก็ยิ่งไปดึกๆนะ คืออากาศดีคนน้อย แล้วก็รถไม่ติดนะคะ เมื่อคืนก็ได้ไปมาแล้ว แล้วก็ไปเดินเดินดูค่ะ จริงๆ ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ที่อิงได้ไปงาน Big Bad Wolf นี้มาเนาะ คราวที่แล้วไปกับเพื่อน แล้วก็หวังใจว่าจะไปซื้อหนังสือที่เป็น Adult Coloring Book นะคะ ก็คือหนังสือที่แบบเป็นหนังสือระบายสีของผู้ใหญ่ที่ช่องระบายสีมันจะค่อนข้างเล็กกว่า แล้วก็เป็นลายกราฟฟิตี้สวยๆนะคะ ก็ถ้าใครเคยเห็นพวกหนังสือระบายสีของเด็กเนี่ย มันจะเป็นการ์ตูน แล้วก็ช่องเนี่ยก็คือจะค่อนข้างกว้างเพื่อให้เด็กได้ระบายสีได้แบบอย่างแบบสบายใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นของผู้ใหญ่เนี่ยช่องมันจะค่อนข้างเล็กค่ะ เพื่อจะให้เราแบบระบายสีได้ให้มันเหมือนโมเสกอะค่ะ เหมือนแบบว่ากราฟฟิตี้อะไรเงี้ยนิดนึง ซึ่งการจุดประกายของการซื้อหนังสือระบายสีนี่นะคะ ก็คือเกิดขึ้นจากการไปซื้อมาจากงานหนังสือก่อนแล้วรู้สึกว่าทำไมมันแพงจังเลย เล่มนึงประมาณ ตกประมาณ300บาทโดยเฉลี่ยนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีสีแถมมาด้วยนะคะ ซึ่งอิงอ่ะก็รู้ว่าหนังสือเหล่านี้ของเมืองนอกของฝรั่งเนี่ยมีเยอะมีให้เลือกเยอะกว่าที่เราเห็นมาก แต่ว่าพอนำเข้ามาทำเป็นภาษาไทย ตามร้านหนังสือเนี่ยเหมือนคนไทยก็อาจจะยังไม่ได้ฮิตมากนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ แล้วก็พอมาเป็นลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะขายแพงนิดนึง ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยงาน Big Bad Wolf เนี่ยเป็นงานที่แบบเหมือน นำเข้าหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีพวกหนังสือที่เป็นคล้ายๆกับพวก workbook activity book ของเด็กๆเนี่ย มีมาออกบูธเยอะนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมจากในหนังสือนี่แหละที่น่าสนใจเนี่ยเยอะ ก็เลยคิดว่าจะไปเลือกดู แล้วก็หวังใจว่าจะได้ Adult Coloring Book เนี่ยมาเยอะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็โดนไปเป็น10เล่มเหมือนกันนะคะ ป่านนี้ยังระบายไม่หมดนะคะ เยอะมาก แต่ปีนี้ก็คือตั้งใจว่าอาจจะไปเดินดูภาพรวมทั่วๆ แล้วก็ถ้ามีหนังสือ Adult Coloring Book เนี่ยก็อาจจะซื้อมาอีกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่า จริงๆอิงไปงานก็ไปวันแรกเลยนะคะ แต่ว่าไปมาตอนกลางคืน ซึ่งมันมีรอบก่อนที่จะเปิดเนี่ยเป็นรอบ VIP Pass มาก่อน ก็มีคนมาได้รีวิวมาบ้างแล้วว่ามีพวกของดิสนีย์เยอะ ซึ่งดิฉันก็ค่อนข้างบ้าดิสนีย์นะคะ ก็เลยไปโดนมานะคะ ก็ รอบนี้ไปก็คือภาพรวมก็คืออิงก็ได้หนังสือ Adult Coloring Book มานี่แหละที่ไม่ซ้ำกับปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มี ความบ้ามิกกี้เมาส์นะคะก็ซื้อหนังสือระบายสีมิกกี้เมาส์ซึ่งเป็นของเด็กเลยแหละนะคะแต่ว่าเราชอบนะคะเราก็เลยซื้อมาค่ะก็ได้มาประมาณแบบ 7-8 เล่มนะคะก็ ซึ่งราคาเนี่ยเขาบอกว่าลด 50-80% นะคะเกือบทุกเล่มในงานเนี่ยค่ะรอบนี้นะคะสิ่งที่ทำเอาเราตื่นเต้นนะคะก็คือพอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย เจอโซนไทย Publisher Book ค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะงานนี้เท่าที่อิงเคยเดินคราวที่แล้วเนี่ยอิงไม่เห็นนะคะว่าจะมีหนังสือภาษาไทยเลยแต่ว่ารอบนี้มีอยู่ประมาณแบบอุ้ยหลายเคาน์เตอร์ 6-7 เคาน์เตอร์อยู่ค่ะมีหนังสือนิยายซึ่งนิยายก็ไม่ได้เก่านะคะก็เป็นนิยายที่ค่อนข้างใหม่แต่โอเคมันอาจจะไม่ใช่เล่มใหม่อัปเดตแต่ว่าก็เป็นนิยายไทยที่ก็ดังค่ะอย่างเซตนิยายจีนที่เป็นแบบว่า คนไทยแต่งก็มีเยอะค่ะหรือว่าเซต เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์อะไรเงี้ยค่ะก็มีขายนะคะหรือว่าจะเป็นเซต My Hero สุภาพบุรุษสุดที่รักอะไรสักอย่างที่เอามาทำเป็นละครเนี่ยลมไพผูกรักมนตาลายหงส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเราก็เลยตื่นเต้นว่ารอบนี้มีหนังสือภาษาไทยด้วยเนาะแล้วก็นอกจากหนังสือนิยายที่เป็นไทย Publisher Book นะคะก็มีหนังสือของเด็กๆค่ะที่เป็น นิทานเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็มี Activity Book ของเด็กที่เป็นภาษาไทยมีหนังสือที่เป็นปกแข็งๆสวยๆเป็นหนังสือภาพเป็นสารานุกรมนะคะที่เป็นของไทยเนี่ยก็รอบนี้มาเยอะค่ะประมาณ 7-8 เคาน์เตอร์ได้นะคะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งใหม่สำหรับงาน Big Bad Wolf เพราะว่ารู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีนะคะแล้วก็โซนต่อไปเขาก็จะแบ่งเป็นโซนของเด็กค่ะซึ่งของเด็กเนี่ยจะเป็น section ใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของงานได้เลยนะคะซึ่ง section เด็กเนี่ยก็จะเป็นหนังสือคือจะมีหนังสือบ้างหนังสือปนของเล่นบ้างหนังสือปนกับ activity ต่างๆอย่างเช่นสีบ้างสติกเกอร์บ้างนะคะหรือว่าเป็นพวกหนังสือ pop-up ต่างๆที่เปิดมาแล้วก็ มีตัวอะไรกระด้งกระเด้งออกมานะคะหรือว่าเป็นหนังสือที่แพ็คมากับของเล่นต่างๆนะคะเช่น ที่เห็นเลยนะ Star Wars อย่างเงี้ยเป็นหนังสือที่แบบแพ็คมากับ พวก pop-up ต่างๆของ Star Wars Lightsaber ยาน Millennium Falcon อะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีอย่างนั้นของเด็กๆเนี่ยเยอะมีจิ๊กซอว์มีแบบเป็นหนังสือที่เป็นบอร์ดนะคะ board book นะคะก็คือแบบเป็นปกแข็งแล้วก็ข้างในก็จะมีแบบว่ากิจกรรมมากมายหลากหลายให้เด็กๆได้ทำนะคะอันเนี้ยจะล่อไปประมาณครึ่งงานเลยนะคะพวกโซน Children Book เพราะว่าเป็น หนังสือที่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะข้างในเนี่ยเนื้อหาจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่า ก็จะมีอายุของเด็กบอกว่าอันนี้คือ 0-5 ปีอันนี้คือ 5-13 ปีนะอะไรแบบนี้ค่ะก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไปเลือกซื้อกันแล้วก็ในงานก็มีเด็กๆเยอะนะคะแต่ว่าอิงรู้สึกว่าความหลากหลายของไอ้หนังสือกิจกรรมเหล่านี้ปีนี้ค่อนข้างน้อยเพราะปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีโหสติกเกอร์เนี่ยก็มี1โซนเลย pop-up ก็มี1โซน board book ก็มี1โซนนะคะปีนี้รู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างรวมๆกันนะคะแล้วก็หนังสือความหลากหลายนะค่อนข้างน้อยลงไปเดินเดินดูรู้สึกว่า มีแต่ระบายสีธรรมดามีแต่แบบ สติกเกอร์ธรรมดาไอแบบที่เป็น pop-up อย่างปีที่แล้วที่อิงเจอเนี่ยเป็น Frozen เนี่ยคือแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเป็นเสื้อผ้าใส่ได้ทั้งตัวเลยอะไรแบบเนี้ยความหลากหลายตรงเนี้ยหรือว่าความครีเอทีฟตรงเนี้ยรู้สึกว่าของปีเนี้ยน้อยลงนะคะก็เลยไม่แน่ใจแต่หนังสือเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำกับปีที่แล้วนะเท่าที่มองผ่านตาดูที่ซ้ำจริงๆอาจจะแบบมีค่ะแต่ว่าน้อยมากนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าความหลากหลายเนี่ยมันค่อนข้างน้อยลงไอความตื่นเต้นครีเอทีฟจากกิจกรรมจากหนังสือเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมีน้อยไปถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนาะแต่ว่าก็เด็กๆเขาก็คงจะชอบค่ะแล้วก็หนังสือค่อนข้างอัปเดตนะคะมีแบบ Anno Star Wars 2019 นะคะมีโคโค่อย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วไม่เจอนะคะปีนี้ก็เจอโคโค่แล้วก็มีAnnual Star Wars Rogue One อะไรแบบนี้ค่ะก็คือค่อนข้างอัปเดตมี Frozen มี The Lion King นะคะแล้วก็มี Beauty and the Beast ที่แบบเป็นเวอร์ชันใหม่มี Moana อะไรแบบนี้ที่ปีก่อนไม่เจอนะคะปีนี้เห็น โซนซันริโอค่อนข้างน้อยเห็นบ้างค่ะมีคิตตี้มีอะไรแบบนี้แต่ไม่เยอะนะคะรู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ยมี1โต๊ะเลยเต็มๆเลยนะคะปีนี้เห็นค่อนข้างน้อยค่ะ หนักไปทาง Avenger Marvel อะไรแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะจะมามากกว่าอื่นๆนะคะแล้วก็พอตัดมาที่พอจบโซนเด็กไปอีกครึ่งนึงนะคะก็จะเป็นโซนที่เป็น Young Adult Fiction General Book อย่างเงี้ยนะคะซึ่งอิงรู้สึกว่าโซนของหนังสือที่เหมาะกับวัยเราเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเป็น section ใหญ่อย่างโซนที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับ movie photographer music อย่างเงี้ยค่ะมีแบบประมาณ 6-7 โต๊ะอะเยอะมากแต่ปีนี้เหมือนเห็น movie โต๊ะหนึ่ง photographer โต๊ะหนึ่ง craft and hobby โต๊ะหนึ่งอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันแบบมันน้อยลงหรือเปล่านะคะ Adult Coloring Book เนี่ยปีที่แล้วแต่ถ้าอิงจำไม่ผิดเนี่ยมันมีประมาณ4โต๊ะปีนี้เหลือแค่2โต๊ะซึ่ง1โต๊ะเนี่ยเต็มๆเป็น Adult Coloring Book เต็มๆอีกโต๊ะนึงเนี่ยเป็น Adult Coloring Book ครึ่งเดียวค่ะอีกครึ่งนึงอ่ะก็คือเป็นแบ่งเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันน้อยลงหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้แต่งานก็คือจัดเต็มพื้นที่เหมือนเดิมนะคะก็คือสามารถแบบไปเข็นรถเข็นเดินกันได้ไอเย็นฉ่ำมากนะคะแล้วก็ทุกทีงานหนังสือเราจะต้องค่อนข้างแบบมีพลังใช่ไหมเราต้องแบกหนังสือแต่ว่าพอถ้าเป็นงาน Big Bad Wolf เนี่ยคือสบายใจได้เพราะว่ามีรถเข็นแล้วก็โยนใส่รถเข็นแล้วก็ ค่อยไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ทีเดียวค่ะแล้วก็หนังสือค่อนข้างลดเยอะที่อิงชอบไปซื้อ Adult Coloring Book จากงานนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกปกติเขาจะขายอยู่ประมาณ300หรือ300บาทขึ้นนะคะแต่ว่างานนี้ขายแบบ70บาท100 120 140เงี้ยเธอมันแบบมันต้องซื้ออ่ะบางทีมันแบบว่าแถมสีมาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็อิงรู้สึกว่าความสนุกสนานของมันก็คือว่าบางลายอะค่ะมันไม่มีขายในไทยคือถ้าไม่ใช่งาน Big Bad Wolf อะมันถ้าไปซื้อที่อื่นหรือว่าไปซื้อตามร้านหนังสือต่อให้เราไปเมืองนอกเราไปซื้ออะมันก็อาจจะแบบไม่ได้ feel นี้อะไรแบบนี้แล้วเราก็คงไม่ไปเมืองนอกไปแบกหนังสือมาใช่ป่ะมันแบบเปลืองน้ำหนักกระเป๋าเราถูกไหมก็ไปซื้อที่งานนี้ได้ค่ะก็มีหลากหลายมากมายแล้วก็อิงก็ซื้อ มิกกี้เมาส์ที่เป็นระบายสีมาทั้งแบบผู้ใหญ่แบบเด็กอะไรเงี้ยว่าบอคอแตกที่สุดนะคะก็โดนมิกกี้ตกไปอย่างเต็มเหนียวมากนะคะแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ได้มีความเสียหายมากเท่าไหร่นะคะก็โดนไปแค่ประมาณแบบหลัก 600-700 บาทเท่านั้นเองนะคะก็ถือว่าเป็น งานที่จริงๆเป็นงานที่จัดโอเคแต่อิงรู้สึกว่าทำไมสเกลมันเล็กกว่าปีที่แล้วมากเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ก็ความหลากหลายของงานก็ยังพอมีอยู่บ้างใครที่สนใจยังไม่ได้ไปเดินนะคะก็สามารถไปเดินได้จนถึงวันที่19สิงหาคม2019นี้นะคะที่ Impact Forum นั่นเองนะคะแล้วก็ ส่วนของหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีเยอะนะคะที่เป็นแบบนิยายดังๆมี Harry Potter เป็นเซตเนี่ยแน่นอนมีงาน JK Rowling นะคะแล้วก็พวกหนังสือ biography เนี่ยก็มีบ้างแต่ว่าอย่างที่บอกปีนี้รู้สึกว่าสเกลมันเล็กค่ะแต่ละโซนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโหจำได้ว่าแบบมีสปีลเบิร์กโนแลนอะไรแบบว่า ชุดใหญ่มากปีนี้รู้สึกว่ามันลดเคาน์เตอร์เหลือแค่แบบอย่างละโต๊ะเองนะคะก็เลยคิดว่า มันมีให้เลือกน้อยไปนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเดินเรื่อยเปื่อยดูหนังสืออะไรไปเรื่อยๆอย่างเรานะคะก็เลยรู้สึกว่ามันน้อยลงหน่อยแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะใครที่ไม่เคยไปเลยนะคะก็ลองไปดูได้ค่ะสนใจลองแวะไปได้ซึ่งบอกเลยว่าหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยอย่างแพงที่สุดของเขาเนี่ยก็คือเป็นแบบพรีเมียมเป็น box set เนี่ยก็พันกว่าบาทประมาณ 1,400 บาทเป็น box set ใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าหนังสือที่ลดราคาทั่วไปเนี่ยเล่มนึงเนี่ยไม่เกิน200บาทอะ100 180 140อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่สวยนะคะใครชอบก็สามารถไปดูได้แล้วก็รอบนี้นอกฮอลข้างหน้างานนะคะเราก็จะโดนตกไปก่อน1รอบแล้วเพราะว่ามีบูธของนายอินมีบูธของ C1 นะคะแล้วก็มีบูธของนันมีบุ๊กด้วยเอเชียบุ๊กด้วยนะคะเราก็จะโดนตกตั้งแต่ยังไม่เดินเข้างานเลยนะคะแต่ว่าหนังสือที่ร้านหนังสือเหล่านี้นำมาขายก็จะเป็นหนังสือโทนเดียวกับงานที่จัดนะคะอย่างเช่นหนังสือนิยายเล่มบางๆของออกฟอร์ดอะค่ะที่จะเป็นนิยายคลาสสิกต่างๆเช่น Dracula อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบที่เล่มละ20 บาทแล้วก็จะมีเลเวลบอกอย่างนั้นนะคะก็จะมีขายอยู่หน้างานซึ่งเขาก็จะเน้นแบบเป็นหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นหนังสือของเด็กส่วนใหญ่ก็คือจะเลือกมาให้ match กับงานนั่นแหละ ของร้านนายอินเนี่ยถามว่า มีภาษาไทยไหมก็คือมีหนังสือภาษาไทยด้วยค่ะแต่ว่า เล่มที่เลือกมาอาจจะไม่อัปเดตเท่าไหร่ที่อิงเห็นอัปเดตสุดๆก็คือทำไม Netflix ถึงดังอย่างเงี้ยค่ะกับปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะอย่างเงี้ยก็มีขายอยู่ข้างหน้านะคะไม่ได้ดูราคาค่ะเพราะว่าที่เรามองหาเนี่ยดันไม่มีก็เลยไม่ได้ดูว่าข้างหน้าเนี่ยลดเท่าไหร่แต่เขาก็เขียนอยู่ว่าลดราคาเหมือนกันก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปเดินดูได้มันเราจะโดนตกตั้งแต่หน้างานอยู่แล้วนะคะก่อนจะเดินเข้าไป <laughs> แล้วก็ตอนที่จะเดินออกมานะคะ พอเราจ่ายตังค์แคชเชียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเคาน์เตอร์สุดท้ายก่อนที่เราจะเดินออกเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ให้บริจาคหนังสือคือเราสามารถเลือกซื้อหนังสือค่ะแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ยกหนังสือพวกนั้นเนี่ยเป็นบริจาคไปได้นะคะใครที่สนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะก็ลองไปเยี่ยมชมได้นะคะที่นี่แหละงาน Big Bad Wolf Book Sale 2019 ซึ่ง Big Bad Wolf เนี่ยจัดหลายประเทศนะคะแต่ของเราเขาก็จะเรียกว่า Big Bad Wolf Bangkok นั่นเองนะคะก็ที่ Impact Forum ค่ะไปเจอกันได้เนาะแล้วก็คราวหน้านะคะเดี๋ยวอิงจะมารีวิวหนังสือหรือว่ารีวิวงานหนังสืออะไรให้ฟังอีกก็ติดตามอิงได้ในช่วง Browse Book นะคะ สุดท้ายนี้ถ้าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Better Story Podcast ไว้นะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ